ในป่าใหญ่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของสัตว์น้อยผู้หนึ่ง นั่นคือ หมูนุ่ม ลูกฮิปโปแคระผู้เกิดมาพร้อมกับคำสอนอันแรงกล้าจากแม่ จะสู้จนกว่าจะล้ม จะไม่ก้มจนกว่าจะแพ้ จงเข้มแข็งและกล้าหาญ ในหุบเขาที่อบอุ่น หมูนุ่มเล่นสนุกกับเพื่อนสัตว์อื่นๆ โดยไม่ลืมคำสอนของแม่ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขา ทันใดนั้น ฟ้าครึ้มและควันเริ่มบังฟ้า เมื่อไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่ลุกลามอย่างรวดเร็ว หมูนุ่มได้เห็นแม่วิ่งกลับมาช่วยเขาจากกองเพลิง แม่ของหมูนุ่มสละชีวิตผลักเขาออกมาจากกองเพลิงเพื่อให้เขารอดปลอดภัย หมูนุ่มยืนมองควันที่ค่อยๆจางหายไป พร้อมน้ำตาไหล เขารู้สึกโดดเดี่ยว แต่ในใจยังคงมีเสียงแม่กระซิบ จงสู้ต่อไป แม้ความสูญเสียจะหนักอึ้ง หมูนุ่มตัดสินใจเดินออกจากที่ที่คุ้นเคย เริ่มต้นเส้นทางอันยาวไกลสู่การค้นหาความหมายใหม่ในชีวิต ในยามค่ำคืนที่มืดมิด หมูนุ่มต้องเดินทางผ่านป่าที่เต็มไปด้วยความเงียบและน่ากลัว แต่คำสอนของแม่ยังคงเป็นแสงสว่างในใจเขา จะสู้จนกว่าจะล้ม จะไม่ก้มจนกว่าจะแพ้ ระหว่างทางหมูนุ่มได้พบกับลูกหมีสีน้ำตาลตัวหนึ่ง ที่ชื่อตาใส สายตาของตาใสเปล่งประกายแม้ในความเศร้า เพราะเขาก็สูญเสียแม่จากไฟป่าเช่นกัน ตาใสและหมูนุ่มแลกเปลี่ยนเรื่องราวแห่งความสูญเสียและความกล้าหาญ พร้อมกันทั้งสองรับรู้ว่าความเจ็บปวดสามารถรวมพลังให้เติบโตได้ ในระหว่างการเดินทาง หมูนุ่มและตาใสพบกับลูกเสือ ชื่อบ้องแบ๊วที่กำลังตามหาความอบอุ่นใจหลังจากแม่ของเธอจากไปในวันไฟป่า ด้วยชะตากรรมที่คล้ายกัน หมูนุ่ม ตาใส และบ้องแบ๊วตกลงเดินทางไปด้วยกันเพื่อหาที่อยู่ใหม่ โดยสัญญาว่าจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทางเดินแสนยากทำให้ทั้งสามต้องข้ามแม่น้ำที่ไหลแรง พวกเขาช่วยเหลือกันและกันอย่างสามัคคี เพื่อไม่ให้ใครต้องล้มลง ทั้งสามเดินทางผ่านป่าลึกที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์แปลกตา และเสียงร้องของสัตว์ป่า ทุกย่างก้าวคือบททดสอบของความกล้าหาญ